ชยาสานากัตาพุทธาเชตวามาลังสวาสะนังจตุสัจจาสะพังละสังเยปิวังสูนาละสาภาตันหากาลาทยโยสุพุทธาอัทวีสตีนายากาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธาเกเตมุนิสาลาสีเสสปติทิโตไมหังหุทโทธามมทวิโรจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุลเเลสพเพพระคูนากโลห้าถาาเยเมอนุรุตโทสาลีปุนโตทักขาจะจัทขีเนโกทันโยปิจิภาคัสมิงโมูนาลานจาัวามกเกทัขีเนสวเนไมหังอาสุงอนันทะลาหุตโต กัสโปจากมหานาโมอุภาสูงวามสโสตเกเกสโตปิชีพาคัสมีสุริโยวะปะพังกาโลนิสันโนสิริสัมปันโนโูพิตโตป่นิปุปงคาโวกูมาละัละกัสโปเทโรมาหิสีจิตตาวาโัโตโกโสไมหังทวันเนนิจังปฏิธาทีคุณากะโล ุณโนอังคุลีมาโนจะอุปาลีนันจะาสีวลีเถราปจะอิเมชาตานราเตติลกามะมะเสสาสิเตมหาเถระวิชิตาชิตนาสาวกาเอเตสีสิติมหาเถระชิตาวันโนชิโนราถาชลันตาสีตะลาเตเชนะอาคามังเคสุนสันทิตาและตานังปุระโตอาขีทะิเมิ เนเมตาสุตเกทัสสังปัตโตอาศีวามีอังคุลีมาลกังขันทะมูล,ละปติตันจาอานา,นา,นาร,ริยะสุตกังอาอากายเสฉะทะนางอาสิสิเสสาปานาละศิตาชินานาวะละสังยุตตาตังตับปาการางัง สังกตาวาตะปิตาทัสัะชาตาพาหิรัตนัตตุป,ปัตวาอาเสสาวินายังยันตุยันนันทะมิชีนชนะเตชะสาสาว,าวาสะวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธะปัชเชตเชลสิชีนะปัจช,ชละมะทมหิวิหาลันตังมหฮีตะเล สัาปาเลตุเมสพเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตโลกังสุรักโขชินาภูพาเวนะชิตุปัตถวธรรมานุภาเวนะชิราติจิตาดิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตาลาโยสัตธรรมานุภาวาปาลิโตจะลามิชินาปตะเลติพาหุง สาหาสามาจิจิมินตสาพุทธั์วังคีเมขาลังอุทิตโคราชะเสนามาลังทานาทิธรรมวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวันตุเตชายมังคารานิมาลาติเลกะมิชุชทิตะสาภารันติโคลมปนาละวากามะขมะจัตทายาขัง ขันตีสุทังตวิชินาชิตวามุนินโนอันตีชาสาภาวังตุเตชยยมังคาลานินาลาคิลังชาวะาชัยวะคชาวะลังอติมังตากูตังทาวะกินจากกามาสานิวะสุทาลุนันตังเมตังสุภุเศกวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชาสาภวันตุเตชยามังคารานิอุกิตักค่ะมหีหัตถาสุราลุตันนางทาวันติโยชาะปาถังคูรีมาละวันตังอิทีพิสังคาตามโนชิตวามูนินโทตันเตชาสาภวันตุเตชยามังคารานิกัตวตวะขัตถะมูทะลางอิวะขันพิรียาจินใจยะทุกจะวจนางชนะนายกายะ มัตเตสันเตนะโสมวิทินาชิตวามูนินโทตันเตชาสาภาวันตุเตชยมังคลรานิสัจจังวิหายะมัตติสัจจก,กะวาทาเกตุงวาทาทิโลปิตะมะนางอาทิอานภูตตะหูตังปัญญาปธีปชิชาติสิโตชิตตวามูนินโทตันเตชาสาภาวันตุเตชยมังคารานิ นันโทปะน,นันทะภุชะทังวิภุทิทัง,ทงมะหิทิงปุเทนะเถระภุชาเคนะทะมาปัจยันโตอิทูปัสเสทสาวินิิกาชิตวามุนินโทตันเตชะสา,าวันตุเตชะยมังคารานิทุกขาหะทิทิภุชาเคนะสุนทัตคะ ผัถังภาละหามังวิชุติวิสุธิชุติมิจิพระลากาภิกญานังยานาคาเทนะจุจินาะชจิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวันตุเตชยมังคาลานีเอตาปิหุทธะชยมังคารางังอัฏฐาถา,าโยวาจะโยทีนาทีเน IE, สามเตมนันตี หิวานะเนกะวิวิธานิจุดป,ปทาทวานิโมขังสุข,ขังอาทิคาเมยะนาโลสปันโนมหาการุนิโยนาโขหิตายาสัพพปาตินงังปูเรตวาปารามีสัพพาบโุโพสัมโพธิพุทธาพานังเอเตนะสัจวเชนะหงตุชาญมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสก,กายยานางังนันทิวัตถโต เอวังตะวังวิชโยโหหิติชายาสุชายังมังคาลายอาปาราชิตาปะลังเกสีเศปะทาวีโปคาเลอภิเสเกสัมภาพุทธานังภัพปโตปะโะโมทติสุนักขัดตังสุมาทายังสุปาทาตังสุหูทิตังสุขัตโนสุมมหโตจัดสุอิถังภาระหามาจาริสุ ปัถขี่นางกายกรรมมังวาจกรรมมังปักขี่นางปัถขีนางมนกรรมมังปัติีเตเตปักาขีนาปักาขีนา,นก,า,นา,า,นากัตตาวานาลาพัพันเตปักาขีเนพระวันตูสัพพมังคลงังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสทาสุติพระวันตูเต พวันตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะส,สัทธาสติพระวันตุเตพวันตุสัพพังคลังรักขันตูสัพเทวตาสังฆสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติพระวันตุเตย,ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูกเปคะเลโพชิทะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะทาเนพะพวันเตปุชิตา โสทิงกาโลเตชรัิหารมันทะเลเทลาจามัฏฐานวะกะจะพิขโวสาลามิกาธานะปฏิอุปกัสัยยา้ามาจาเทสานิคมาจะอิสราปัดปานาภูตาภูสุสิกตาพาวันตุเตชาลาภูซาเยปิจะอันถัมพักวาสังเสทะคาตาอัถาโวปตาติตา อีกยานิกลางธรรมะวะลังปฏิปจจะตเตสะเพติทุกขังสักาะโลตุสังขายังถาตุจีลังสตงังธรรมูธรรมะฉาลาจะาปุขาลาสังโคโหตุสม,มัโควะอัธายะจะหิตายะาจะอภิงลักขันตุสัตธรมูสัมเพปิธรรมจาริณู วุทธิงสัมปาปุเนยามาธรรมเมอาริยัสปะเวทิเตสปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสะสสเตสัมมาทารังปะเวสันโตกาเลเทวปวัสตุวุทธิภาควายาสัตตานางสาม,มิติเนตุมีคันิงมาตาปิตาจะอาธะละชังนิจังลักขันติปุสตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพทา ขปปตตาจะนิทุภาขาพยานตัตาจะนิพยาโสกปัตาจะนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาตวตาจะอามเหตติสัมภังปุหะปุยสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิยาท่านางทัทันตุสัทธายะสีลังขันตุสัพทาภาวนาภิสลาตาโหตุ พันฉันตูเทวตาคะตามสัพเพพุทธาพรัปปตาปเจกานจัจะยังสัพพลังหัละหันตานัจเจนะรักขังพันธามที่สัมปะโทโหตุสัพพังสุมังคาลังรักขันตูสัพพาเทวตาสัมพ,พพุทธานุภาเวนะโสติโหตินิรันตาลัง โหตุสัพพังสุมังคาลังและขันตูสัพพะเทวตาสัมภาธรมานุภาเวนะโสชีโสติเะเลนันตาลังโหตูสัพพังสุมังคาลังและขันตูสัพพะเทวตาสัพพงขาราอนุภาเวนะโสศีโหตินินกันตาลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งบุญชา พระานาตนตรยด้วยการส,สาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงจะเรินทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโทน,นาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดนำเมยพลให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอเศรษี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3มสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จสักเสร็จทุก,การด้วยเธอ